ผู้หญิงผู้ชายอะคะ
ผู้หญิงครับ
ลองได้ไหมคะ
800 มั้งฮะ
ขอลองทาบดูได้ปะคะ
เฮ้ยโอเคป่ะครับ
มันมึนหัวค่ะพี่
เป็นไรฮะ เอาจริงนั่งนั่งก่อนนั่งนั่งก่อนนั่งฮะ นั่ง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 ฮะ นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน
ค่ะ
เป็นไรวะ
จริงจับผิวเราเป็นไงบ้างอะคะ
อะไรนะ
จับผิวเราเป็นไงบ้างอะคะ
ทำไมอะ
ชอบปะ
คืออะไรแปลว่าอะไร
ชอบไหมอะ
แปลว่าอะไรอะ
พี่มีแฟนยังอะ
อะไรนะอะไรนะ
พี่มีแฟนยัง
โอเคปะเนี่ยโอเคปะเนี่ย
โอเค ก็เมื่อกี้มันหน้ามืดๆเห็นพี่เรามัน
นั่งก่อนนั่งก่อนโอเคปะเนี่ย
เห็นพี่แล้วมันละลายไงมันก็เลยนะ
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวค่ะ
ใครแกล้งมะเนี่ย
ล้อเล่นด้วยไงก็
ตามภารกิจของ Neogen Thailand ได้ที่ Facebook Instagram หรือ ID Line Neogen Thailand ค่ะ